ที่เคารพอย่างสูง กระผมในนามของโรงเรียนโนนสูงศรีธานี ขอขอบพระคุณท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนโนนสูงศรีธานีเป็นอย่างสูงยิ่ง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรของนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาภาคบังคับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และจบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งมีนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาภาคบังคับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน ห้าร้อยสิบแปด คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จำนวน สามร้อยหกสิบเอ็ด คน การจัดกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย หนึ่ง การมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่มีผลการเรียนเฉลี่ยสูงสุด สิบ อันดับแรก ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และมัธยมศึกษาปีที่หก สอง มอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรจำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า คน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ เพื่อแสดงความชื่นชมยินดีกับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร ซึ่งแสดงถึงความมุ่งมั่นเอาใจใส่ต่อการศึกษาเล่าเรียนของนักเรียน เพื่อปลูกฝังค่านิยมอันดีงามแก่นักเรียนที่มีความรักความผูกพันต่อสถาบันที่เคยอบรมสั่งสอนให้ความรู้ ขัดเกลาจิตใจให้มีคุณธรรม จริยธรรมอันดีงามตามวัฒนธรรมของสังคมไทย เพื่อส่งเสริมให้เกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะ และเพื่อเตรียมการเป็นสมาชิกของศิษย์เก่าศรีธานีในโอกาสต่อไป การจัดกิจกรรมมอบใบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนครั้งนี้ได้รับความร่วมมืออย่างยิ่งจากบุคลากรทุกฝ่ายในโรงเรียน ทำให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว กระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้มอบเกียรติบัตรให้แก่นักเรียนที่มีผลการเรียนเฉลี่ยสูงสุด สิบ อันดับแรก และประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และมัธยมศึกษาปีที่หก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของโรงเรียนโนนสูงศรีธานี และให้โอวาทในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ